ความสัมพันธ์ไทยจีนเนี่ยมันก็มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ก็เรียกว่าในยุคใหม่เนี่ยความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยจีนเนี่ยครบ ห้าสิบ ปี จีนเนี่ยมีพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งมากในปัจจุบันนี้ ถึงแม้สถานการณ์โลกมันอยู่ในภาวะขาลง
เลือกบรรจุภัณฑ์ เลือกโกร เพราะเราจะโตไปด้วยกัน
ความจริงแล้วความสัมพันธ์ไทยจีนเนี่ยตั้งแต่สมัย จิ้งเหอแล้ว
ค่ะ
จ้างเหอแล้วใช่ไหมแล้วก็สมัยกรุง ศรีอยุธยาสมัยสมเด็จพระนารายณ์นี่แล้วทางลพบุรีด้วย
ค่ะ
ก็มีคนจีนเข้ามาค้าขายคนจีนมาทำงานถึงในสมัยสมเด็จพระธรรมราชาธิราชเนี่ย ถึงบอกว่า ห้ามคนไทยแต่งงานกับคนต่างชาติยกเว้นคนจีน
โอ้ ในยุคนั้นน่ะเหรอคะ
ในยุคนั้นเลยเออสมัยนั้นอย่างเงี้ยเป็นต้นถึงเรียนว่าเอ่อ ความสัมพันธ์ไทยจีนเนี่ยมันก็มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมานะเห็นไหมเรือสำเภาที่มาล่ม จะมีช่วยเครื่องช่วยชามสังกโลกเป็นจำนวนมาก ที่ เรา เอ่อ อะไร ไปกู้ขึ้นมาใช่ไหม จนเอ่อปัจจุบันนี้ ก็เรียกว่าในยุคใหม่เนี่ยความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยจีนเนี่ย ครบ ห้าสิบ ปี อันนี้ก็เป็นยุคหลังใช่ไหมฮะสมัย
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช นะ ที่ไป เปิดสัมพันธ์ทางการทูตนะระหว่างไทยจีนกับประเทศจีน มีกิจกรรมนะเฉลิมฉลอง นะความ สัมพันธไมตรีอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
ก็จะมีรัฐบาลก็มีโครงการต่างๆมาก อย่างเช่นปัจจุบันนี้ที่ว่า นำเอา พระเขี้ยวแก้ว จากประเทศจีนมาที่ท้องสนามหลวง นะ ก็เป็นในวาระโอกาส เฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วใช่ไหมก็ยัง เป็นการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยจีนด้วย
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
แล้วก็ยังมีกิจกรรมอีกมากนะจะเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างนะในทุกมิติ ไม่ว่าด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวการกีฬาการวัฒนธรรมศิลปะใช่ไหมไม่ว่าวาดภาพไม่ว่าผูกกันนะ ไม่ว่า การแสดงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็จะมีความร่วมมือกันอย่างมากนะระหว่างไทยจีน
ค่ะ
แล้วก็มีความร่วมมือแลกเปลี่ยนกันหลายเรื่องนะ
ใช่ไหมคะ
สภาเราก็มีโครงการที่ร่วมมือกับ ทางมหาวิทยาลัยเกษตร ไปแสดงดนตรีที่ เซี่ยงไฮ้ซูโจวก็ไปมาแล้วในวันโอกาสเฉลิมฉลองสัมพันธ์การทูตไทยจีนห้าสิบปีเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีความร่วมมือกับมหานครเซี่ยงไฮ้ในการแลกเปลี่ยนทุนนักศึกษา
อืม
ระหว่าง สภาวัฒนธรรมไทยจีนกับนครเซี่ยงไฮ้ด้วยเราก็เป็นสะพานเล็กๆในการเชื่อมมิตรไมตรีนะความสัมพันธ์ความร่วมมือนะ
อืม
ความเป็นพี่เป็นน้อง ความเป็นมิตรเป็นเพื่อนก็แน่นอนแหละครับเมื่อ คนเราถ้า ไม่รู้จักกันเนี่ย การคุยกัน ความ ร่วมมือตกลงมันก็
อืม
ไม่อบอุ่นหรือไม่แนบแน่น แต่เมื่อเราเป็นเพื่อนเรารู้จักกันแล้วเนี่ย นะความร่วมมือกันเนี่ย มันจะมี มิตรภาพคือไม่เอาเปรียบใช่ไหมฮะ มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะ เกื้อกูลกัน อันเนี้ยก็ผมพยายามทำสิ่งนี้ ทำยังไงให้ ประเทศไทยเราได้ประโยชน์ จากความร่วมมือกับประเทศจีนกับมิตรไมตรีกับประเทศจีนไม่ว่าจะเป็นการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวนะการศึกษาวัฒนธรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอื่นๆทุกอย่างเนี่ย
อืม
พยายามยิ่งที่จะเชื่อม นะโดยเฉพาะให้คนไทยประเทศไทยเข้าใจประเทศจีน โดยพื้นฐานเข้าใจนี่ต้องเข้าใจอย่าไปเข้าใจเป็นแบบรูปแบบต้องเข้าใจเนื้อหา นะประวัติศาสตร์ของจีนมาเป็นยังไงคนจีนเป็นยังไง
อืม
โอกาสมีมากครับเพราะว่า
ไปเพิ่ม
เอ่อ เรียนแล้วว่าจีนเนี่ยมีพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งมากในปัจจุบันนี้เพราะว่าเอ่อ จี ดี พี เขา โตแบบ มั่นคง นะฮะถึงแม้ สถานการณ์โลก นะสงครามการค้า ก็ดี
ค่ะ
นะสงครามในตะวันออกกลางก็ดี สงครามในยูเครนก็ดี นะความขัดแย้งของโลกมีมาก แล้วเศรษฐกิจของโลกนะก็ประสบกับปัญหา นะหลายด้าน
อืม
นะ ก็ทำให้ เศรษฐกิจของโลกเนี่ย มันอยู่ในภาวะขาลงคือเรียกว่าถดถอยใช่ไหม แต่ว่า หลายประเทศก็มีปัญหา นะแต่ประเทศจีนเนี่ยก็ยังประคับประคอง วันนี้เราส่งไก่เนี่ย อันนี้ไปก็เยอะมากจีนความต้องการแต่ส่วน เ, เนื้อ ส่วนเรื่องงัวเรื่องบีฟเรื่องอะไรต่างๆนั่นเออนี่ก็คิดว่าตลาดใหญ่มากถ้าสามารถที่จะส่งออกไปจีนได้เนี่ยจีนมีความต้องการ
ค่ะ
มากโคขุนเนี่ยไม่พอหรอกที่สกลนครที่โคราชที่ต่างๆนี่นะ
มาก
ผมก็เห็นด้วยนะสนับสนุนรัฐบาล
อา ค่ะ ค่ะ
ที่ จะส่งเสริมทำให้การค้าของไทยกับจีนได้เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะสินค้าไทย
อืม ค่ะ
นะด้านการเกษตรก็ดีด้านประมงก็ดีต่างๆเนี่ยไปยังจีนได้เพิ่มมากขึ้นนะ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เราขาดดุลการค้ากับจีนประมาณ สองพัน ล้านเหรียญนะแล้วจีน
ค่ะเรื่อง
ตอนนี้มาลงทุน นะ เอฟ ดี ไอ อันดับหนึ่งของประเทศไทยวันนี้นะด้านอุตสาหกรรมโดยเฉพาะพลังงานสะอาดด้านรถยนต์
ค่ะ
พลังงานไฟฟ้าใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นะด้านเคมีอุตสาหกรรม นะด้านไอ้ยางรถยนต์ใช่ไหมด้านไอ้ไอ้โซลาร์เซลล์แผงไฟฟ้าต่างๆนี้อิเล็กทรอนิกส์จีนมาเยอะมากนะ
อืม
ในในขณะนี้เรียกว่าเอ่อนิคมอุตสาหกรรมต่างๆนี่ตอนนี้จีนซื้อเกือบหมดแล้ว อันนี้สำคัญต้องนโยบายรัฐบาล เป็นนโยบายรัฐบาลแล้วผมไม่สามารถที่จะพูดได้ รัฐบาลต้องออกมาดูว่านะความร่วมมือนั้นให้วินวินด้วยกัน นะอุตสาหกรรมอะไรที่ มันมาแล้วมีอันตรายหรือไม่ ไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมเราก็ไม่ควรรับ เราควรจะมีเกณฑ์ ในการรับธุรกิจ นะทั้งอุตสาหกรรมทั้งการลงทุนเนี่ยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นมิตรกับประเทศไทย อันนี้ก็ต้องไปคัดเลือกดูเอา
ทุกวันนี้เพียงพอหรือยังคะคุณ
ก็ต้องไปออกกฎหมายออกอะไรต่างๆแล้วต้องต้องคือสำคัญ เจ้าหน้าที่อย่าเจ้าหน้าที่ต้องทำแบบตรงไปตรงมา
จองเลย ลดทุกเที่ยว แคป วี ไอ พี แท็กซี่ ภายในห้องโดยสารกว้างขวางรองรับได้ถึง ห้า ที่นั่ง จองรถล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์ เอเชียแคป ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ลดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กดจองเลย
หากคุณชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับฟิล์มและทีมงาน Thailand Indepth ด้วยนะคะ